เจ๊หมูมีเรื่องอยากจะมาเมาค่ะทุกคนคืองี้นะ แม่เจ๊หมูเนี่ยนางชอบกินเห็ด แล้วนางก็เลือกไม่ได้ว่าจะกินเห็ดอะไรดี นางก็เลยทำหมกหม้อเห็ดรวมที่รวมเห็ดหลากหลายชนิดมากเวอร์และฝีมือการทำหมกหม้อของนางเนี่ยไม่แพ้ใครอย่างแน่นอน ถ้าอยากดูสูตรที่นางทำแล้วไปดูที่ครัวกันเลยจ้า เริ่มจากนางจะนำเห็ดชิเมจิสีน้ำตาลค่ะ มาหั่นเอาตรงส่วนของรากออก และก็นำรากทิ้งไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำเห็ดเข็มทองมาหั่นเอาส่วนของรากออกเช่นกันค่ะ และก็นำไปทิ้งได้เลยนะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานำเห็ดชิเมจิสีขาวมาหั่นตรงส่วนของรากออกเหมือนเดิมเลยค่ะ หั่นทีละช่อได้เลยนะ แล้วก็นำส่วนรากที่ตัดแล้วไปทิ้งได้เลยจ้าแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ยังไม่หมดค่ะทุกคนนำเห็ดออรินจิมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีพอดีกันเลยนะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมานางก็นำต้นหอมค่ะมาหั่นครึ่ง แล้วก็หั่นให้เป็นท่อนๆตามใจชอบได้เลยจ้ะ ต่อไปนำใบแมงลักมาเด็ดเอาในส่วนของใบแล้วก็ส่วนอ่อนๆค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ จากนั้นนำตะไคร้มาซอยให้เป็นแว่น ซอยบางๆเลยนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเพิ่มความหอมจากตะไคร้ได้อีกค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ไปเตรียมโขลกน้ำพริกกันเลยค่ะ เริ่มจากนำข้าวเบือใส่ลงในครก ตามด้วยตะไคร้ จากนั้นก็โขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกแห้ง แล้วก็โขลกไปเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดดี ขาดไม่ได้เลยค่ะหอมแดง ใส่ลงไปได้เลยนะ จากนั้นก็โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ โขลกไปเรื่อยๆให้หอมแดงของเราพอหยาบๆนะคะทุกคน แล้วก็มาเตรียมทำหมกหม้อกันต่อได้เลยค่ะ เริ่มจากตั้งหม้อตามด้วยน้ำพริกที่เราได้โขลกเอาไว้ค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าค่ะ ปรุงรสด้วยผงนัว ปลาร้า แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมานางก็นำเห็ดที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปในหม้อนะคะ เดี๋ยวเห็ดจะกระเด็นเอานะ บอกเลยว่าเห็ดเยอะมากนางก็ทำเลี้ยงทั้งซอยหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำพริกของเราซึมเข้าเห็ด จากนั้นก็ใส่ใบแมงลัก พริกกะเหรี่ยง และก็ต้นหอมค่ะใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากัน ให้ผักของเราเริ่มสลดตัวลงค่ะ แล้วนางก็จะหมกไว้สักพักหนึ่งนะคะ โอ้โห เสร็จแล้วค่ะทุกคน หมกหม้อเห็ดรวม อ่ะ คนให้ดูสักหน่อยว่าน่ากินแค่ไหน แล้วก็ยกมาตักใส่ถาดได้เลยจ้ะ เต็มถาดใบใหญ่เลยสะใจมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูหมกหม้อเห็ดรวม บอกเลยว่ารสชาติอร่อยถูกปากเจ๊หมูสุดๆค่ะ ได้กินเห็ดหลากหลายชนิดด้วย แม่เจ๊หมูนางก็บอกว่าต้องกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะ แล้วนางก็กินให้ดูเลยค่ะ ดูจากท่าทางแล้วคงอร่อยน่าดู ขอตามไปกินก่อนนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ